สวัสดีครับ มื้อนี้มากินขนมจีน บ้านเพี้ยน มาสายจักหน่อยว่าสิมาเฮ็ดน้ำยาเขาเฮ็ดแล้วแล้ว
สวยเลยล่ะจ้ะว่า
ว่าสิมาโชว์ออฟจักหน่อย
โจ้ออกมายังมาแปะเที่ยงเหรอมันเที่ยงเท่าไดบุ
พอดีกินข้าวเที่ยงพอดีละ
เที่ยงเกินสบายละ
ซิมเบิงซิมเบิงขาดจางเหลืออันใดว่า
เอาผักใส่ตัว
เออนั่นผักมักอันใดใส่
โอ้ตีนเอาไว้ที่หลังดูเว้ย
คันบ่พออยู่นี่มี
เสีย
เดี๋ยวตีนที่ติดคอก่อน
เอา ซัดเข้าไปเบ้ย อื้อหือเสียงดูดเส้น
แต่ว่ามันออกหูดังเด้อ
เนี่ยมันดีดตาเลยนะ
เออ เป็นไง
ของเรา
อืม
แม่
จะแซ่บบันนี่ตัว เพิ่นร้านขายขนมจีนเป็นยังเขา
นั่น
บ้านหนูจิล่าจากงานมาถึงผู้ซอย
บอกแล้ว
ตำหุ่งขนมจีนมันเนาะ
เออ
ทำเล่ดีๆแบบนี้
ยำขนมจีนเป็นยัง
เดี๋ยวหนูจะว่าเป็นคนล้างถ้วยล้างจานเอาที่
ก้อยขนมจีนเป็นยัง
เออมีก้อยมียำมันว่ามี ขนมจีน
น้ำยาปลามยากะทิ
เออ ก็ทายอยู่เด้
ได้แล้ว
หาเห็ดขายในหมู่บ้านหน้าหมู่บ้านเนี่ย
ใส่
ไปตั้งหน้าหมู่บ้าน
เขาก็เฮ็ดเป็นคือกัน
ขนมจีนทะเล บ่ทันมีผู้ใดเฮ็ดเนาะ
เออ
ใส่หอยใส่อันปลาหมึก
ใส่หอยใส่หมึกเป็นเครื่องเคียงไง
อืม
มันจะบ่เป็นเจ้าแรกของขอนแก่น
เออ
แปลกๆไปนะ
แมน
กูสิบ่นอนหลับบ่เนาะคันกินน้ำมื้อสวย กินแล้วง่วงนอนแล้วเลย คำบ่ไหลลิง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 ก็ง่วงนอนแล้ว กินคำยังไงเนี่ยเฒ่าบ่ต้องยอมบ่แม่นเขยใหม่เอ้ยบ่แม่นสะใภ้ใหม่
มันจะไผไหม้เด้อ
เออ
ให้เข้าแบบ
เออ
ข้าแต่เขินนี่หั่น
เออนั่นนะ ไอ้เพิ่นอยากนำในแม่เว้ย
จับ
ย้ำดูต้องได้รับตาเว้ย
ผักหลายอย่าง นี่ผักชีลาวผู้ใดมักนะเอาแม่
กูใส่แล้ว
แต่เฮานี่บ่เอาเลย
แซ่บเลยเนาะ
มันหอมนะ
มันหอม
แต่คนมักคือว่าล่ะ
หอมหิน
เออมันหอมเขากินกับ
มึงไปจาก
แต่ผักอันนี้มันจะเข้ากันกับยาปลา ผักอันนี้นะ
แม่น
ทุกอันล่ะ
กินแล้วมันหิน
เหลือเป็นคนมัก
แม่น
ไอ้หินแบบไหน
หินแบบ
เอ๊ะมันเป็นงัวเหม็นหีบัดนี้ มันเป็นงัวหน่อยเหม็นหี
เป็นคืออยู่บัดนี้
ซัดแต่เช้าพุ่นแล้วตื่นมา
มื้อใดอยู่งาน เฮ็ดจังซี่ไว้กินได้เบิดมื้อ
แม่น
แม่บ่เชื่อปลาแล้ว
หิวตักกินหิวตักกินเลย
อืมหิวก็กิน ข้าวปุ้นจักโลนี่
สอง
ใหม่ๆเลยเด้เนี่ย
เออก็นี่เดี๋ยวร้านข้าวปุ้นอยู่นี่
เดี๋ยวเพื่อกระบีบใหม่ๆเนาะ ขนมจีนบีบสดๆพร้อม
ไม่พี่ไหม
มีโรงงานอยู่นี่
เปิดร้านเทศแบบนี้ขายเขาก็ได้ขายนะเชื่อป่ะ
คิดว่าพ่อได้ขายอยู่เด้
ได้ขาย
เออ เปิดร้านเปิดอยู่หน้าปากหมู่บ้านปากทางหมู่บ้านนะ
เฮ็ดไว้แล้วก็ให้ลูกค้า เอิ้นลูกค้ามากินนำที่เฮ็ดฝ้ายแล้วเราว่าโอ๊ยแซ่บขนาด
อืม อืม
ใส่มอเตอร์ไซค์โตงเตงเข้าไปขายในใส่งานเนี่ย
เออ ไอ้สั่นก็ตรงเตงเฮ็ดแล้วก็ใส่ตรงเตง
ตามออเดอร์ตัว
แล้วมื้อเที่ยงเนาะไอ้
เออ ไปตามสั่งพร้อม
ขนมจีนบ่
รับส่งพร้อม
ขายเป็นชุดเลยแหละ
ชุดละ 30 บาท
เออ แต่ว่าอยู่นี่มันหลายที่ก๋วยเตี๋ยวเด้ร้านขนมจีนบ่ค่อยมีได้อยู่นี่นี่แถว
แม่น
บ่มีดอก
เฮาอยู่นี่ แม่นบ่ล่ะเฮาเฮ็ดร้านเปิดร้านขนมจีนนี่ เขาทายแท้เดี๋ยวเก็บไว้พิจารณา
ไม่ ก๋วยเตี๋ยวบุฟเฟ่ก็มีแล้วเขาก็ขนมจีนบุฟเฟ่
แม่น
อยากกินหยังตักเอาเตรียมเครื่องมาให้เขา
เออ
ผักก็กินเอา
ที่เฮาก็นี่ไปเฮ็ดอยู่หน้าปากทางนี่
อืม คนเฮาจะกินหลายมันได้กินเซาซิอิ่มอะเนาะ
โอ้ยสองจับสามจับก็อิ่มแล้วแต่ละผู้เขาเจ้าคน แต่เฮานี่โอ้ มื้อเช้านี่ซัดไป หกพุ่นมั้ง
บ่
เออ
มึงเอาหยังใส่
เอากระโผขี้โผอันใหญ่ๆของกูนี่แหล้ว จัดเก่าไปทกจับพุ่นละมื้อเช้านะ มันก็นานมาแท้นั่งถ่ายอยู่ถ่ายสิถ่าย
โอ้ย หนูรับแล้วรับอีกตื่นมาเบิ่งนาฬิกา
นั่งถ่ายสิถ่ายคลิปพร้อมว่าเอ้าบักนี้มันก็นานมาแต่ว่า
ผัวก็บ่มาแล้วเทื่อ
มันบ่สิมาแต่เช้ามันว่า9 โมงเด้อเพิ่นว่า
มัน ผิดเสี้ยวยังวะ
ว่ายทีแรกหนูบอกว่าไปส่งเขาก่อนแป๊บบ่บ่บ่3-4 โมงเขาก็มาแล้วเพิ่นว่า
อืม
3-4 โมง
ผมสิมากลับมาส่งนั่นล่ะ เพราะหน้าปากมา แล้วนี่ ตรวจงานกูก็เลยบ่ได้ไปไสมาไสกูให้อึกอังเอา
<laughs>
บ่ทอกูดอกน้า
มาเร็ว
มื้ออื่นว่าสิไปลองตกปลาอยู่พุ่นหม้องกูไปเบิ่งหมายไว้ว่าเด็ดว่ะ
นี่ใช่
คลองนั่นอยู่บ้านทุ่ม
ทางไหนอ่ะ อยู่บ้านทุ่ม
เขาไปทางในอยู่เหรอ
อืม
น้องเป็นนั่น
คลอง สะพานน่ะแหม
คลอง
อยู่บ้าง
สะพาน
สะพานบ้านทุ่มอะ
มองไอ้ มองไอ้ก๊อตไปตกได้ป่าเนาะ
สะพานใด
สะพานข้ามบ้านทุ่มไปบ้านเป็ดบ้านสะพานขันระหว่างบ้านเป็ดบ้านทุ่มน่ะเออ
อ๋อไฟน่ะ
อืม
เออ
เป็นตัวใหญ่อยู่แล้ว
ฟังซ้ายมือ
ด้านหลัง
อืม
เข้าไปหน้าโรงงานน่ะ
เออมันสิมีอยู่หั่นล่ะ
อืม
เนาะเขาไปใส่มองเต็มอยู่
เอาก้อนมันเป็น
กูไปเบิ่งหมายไว้
ฟิตนะมีแต่ตัวใหญ่ๆแล้วมันได้มา
กูไปใส่มองแล้วตั้งแต่กี้
มันออกมาต้มเอามาต้มเอา
บ่
ปลา
มานั่น
จิกกระเดิด
โอ้
ปลากระดีปลากระเดิด
ป่า
เออ
หลาย
บ่แม่นอีกป่าหนึ่งอะนะ
ปลาขาว
ขาว
ก็ปลาหมอ
ที่ไอ้ก๊อตบ่ที่ไอ้ก๊อตมันได้มาตัวใหญ่ๆอ่ะ
อันนั้นเข้าไปตกหน้าเขื่อนบุหน้าฝายนู่น
เอา บ่คนละหม่องบ่คนละหม่องบ่
ปรากฏ
โอ้ตกเขื่อนนั่น แต่ว่าเห็นไปเห็นไปเบิ่งงานมื้อนั้น
ตัวใหญ่
โอ้หมายเด็ดอยู่เดินี่ว่ะเดี๋ยวสิไปลองเบิ่งมื้ออื่น
เมื่อวานนี่เราไป
ปรากฏต้องยามฝนตกนี่เนาะ
แม่น
แล้วก็น้ำ
เฮา
เมื่อวานแล้วเขาไป
ไหล
หากินมาเนี่ยเฮาไปหมองถูกที่มัน
เบิ่งมา
แล้วเอาไข่มดแดงมันบ่ปรากฏ
ปั๊บเดียวเลยเนาะ
อืม เดี๋ยวสิไปลองเบิ่งมื้ออื่นเพราะว่ามื้ออื่นหยุด มื้ออื่นบ่ได้ไปไสเสาร์อาทิตย์บ่ได้ไปไส
มันเสาร์ มันเฮ็ดงาน
หยุด3 มื้อ
กูเนี่ย
นี่หยุด3มื้อเลยศุกร์เสาร์อาทิตย์เลย
หยุดบ่ได้ดอก
เอา
คักกว่าราชการ
ช่วง
ให้น้องมันกัด
กูนะ
กระเบื้องไม้ก็
อืม
จะหยุดบ่ได้
ดีแล้วมีงานเรื่อยๆมันก็ดีแล้ว
เออ
อันนี้ก็ได้หยุดแต่วันศุกร์ถ้าหยุดวันอื่นบ่
อืม
กระเบื้องเขาสิ
หาเงินอันนี้ก็ได้
เสร็จวันไหน เป็นยัง ตั้งนั่นที่เขาตั้งนี่ที่เขาเอาอีกแล้วกูน่ะ
เขาเอาที่บ่บอกเขาก่อนเขาก่อนโลดวันนี้
บ่บอก เสร็จอย่างเดียวไม่เอาใส่อันนี้มาใส่อันนี้หน่อย
หืม
ถ้วยใส่ตีน
หืม
อืมตัวถ้วยนั่นล่ะเออใส่
โอ้
กระดูกมัน
เดี๋ยวหมามันจะกินนะ
รู้แล้ว
แซ่บ กินมื้อเช้านี่ก็ตัวคักซะเนาะ
มีเล็บพร้อม
แหงตีน แหงตีนมั้ง
สิบ่ได้เคลียร์ดีไปจังบ่
แหงตื่นด้วยค่ะ
เออ
เฮียแต่มา
เบิ่งตีนมันยาวด้วยนะกูบ่ได้ตัดเล็บด้วยนะ
ระวังนะจอด ติดคอนะ
ตีนติดคอแล้วแม่
เดี๋ยวกูเคี่ยวให้
คือร่อนดีว่ะ
เอามันเปื่อยแล้ว
มันต้มจนเปื่อยเว้ย
ต้ม
ให้มัน
ตื่นมา7:30ไปซื้อเครื่องมาพอดี
คือมึง
แล้วที่นั่นหาหมูน่ะแสดงว่าจะที่มันเฮ็ดไปมันบอก
พะโล้ ใส่หมูเตี่ย
อืมยังเหลืออยู่เด้อันใส่ก็เดยังเฮ็ดบ่เบิดเลย
เฮ็ดแล้วตอนบาง 8 โมงกว่า
คือเป็นแต่เปื่อยดีนะดึงเอานี่มา
เออเปื่อยแล้วยังคักเนี่ยว่า
8 โมงครึ่ง เขาเฮ็ดแล้ว8โมงครึ่ง
ตื่นขึ้นมาเอ้าอันนี้ว่ะ กูกำลังสิคิดเมนูสิมาเฮ็ดอยู่
บ้า ไปมองคงแต่จอดมันไปเฮ็ดงาน
ยังเหลือยังบ่เบิด
โอ้ยเฮ็ด
เจ้าใส่กูซื้อมาตั้ง2โลพุ่นเนาะ
ใส่เหลือตั้งหลายอยู่ใน
ยังเหลือในตู้ก็ยังเหลือ
ช่องฟิต
คันอยากว่าย่างแก้มเราแล้วแหม
กระดาษจักหน่อยเนาะหมูมันขนาด
เออ
กระดาษทิชชู่มีบ่
พวกผู้ดีเลย
ถ่ายไก่ใส่มันสิรอบ่
โอ้ยรอแล้วเว้ย
ได้กระดาษเปียกอะ
น้อย
เซ็ตตูดมาบ่
ถ้าใกล้อะไรเห็นหนวดงอกเนี่ย
ไม่ เอาลูก
ไม่ได้ซื้อกระดาษนี้เนาะ
โอ้ยมึงเนื้อทางขุนกับหมาหน่อย
กระดาษเปียกเราก็ได้เซ็ตมือดี
อืม
แมน โอ้ มันได้มองเห็นแล้ว
บ่สนเลยบ่กินขนมจีนเลย
ไม่เอา เดี๋ยวหัวจะ
สายไฟ
โอ้ยแมงเขียบ
เอาแม่ให้เอาอีก เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ล
เปิ้ลเลยบ่
เออ
ป้าพี่กินอะไรอ่ะ
ของแสบมันต้องเบิ้ลนะ
ฮะเหยียบหมาหน่อยแล้วทั้งคน
มันไม่ใช่เมโลนะเล่นกับมันแรงๆไม่ได้ห้ามเล่นกระโดดนะเดี๋ยวจะเหยียบมันนะ
เอาปิดคลิปให้แน่บัดนี่ ปิดคลิปให้แน่
โอ้ย
เริ่มมา
มื้อนี้ก็สิ ไปต่อเรื่อยๆนะครับแต่ว่าสิปิดไปซะก่อนช่วงนี้
เดี๋ยวค่อยกินต่อ
เดี๋ยวกินต่อ จะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์อีกด้วยนะครับเด้อ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเด้อ
สวัสดีครับ พูดลืมกินเลือด